มตตาประทานพร
ได้โปรดเมตตาประทานพรให้ลูกหลาน
ให้ลูกหลาน ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
ในสิ่งที่ปรารถนา
ในสิ่งที่ปรารถนา
และตั้งใจไว้
และตั้งใจไว้
ให้หายเคราะห์
ให้หายเคราะห์
หายทุกข์
หายทุกข์
หายโศ
หายโศก
ก หายโรค
หายโรค
หายภัย
หายภัย
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ทั้งหน้าที่
ทั้งหน้าที่การงาน
การงาน การเงิน
การเงิน
ธุรกิจ
ธุรกิจ
อาชีพ
อาชีพ
โชคลาภ
โชคลาภ
วาสนา
วาสนา
ความสุข
ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ตลอดไปด้วยเถิ
ตลอดไปด้วยเท
ดิสาธุสาธุสาธุ
นสาธุสาธุ สาธุ สาธุ
วางเครื่องสักการะข้างหน้านะครับ
คนไม่เยอะนะครับ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิ แม่นมันมีเลขบ่นี่ มีเลขบ่ล่ะพี่น้อง นี่ป่ะ70อย่างนี้ไหม มันหล่นลงมาเนี่ย ตอนไหว้เมื่อกี้เลยนะแล้วมันหล่นลงมา70บ่ครับ70บ่ หรือ10บ่ เบิ่งข้างหลังคือเป็นเลข1แต่มันหล่นมาจั่งซี้มันต้องเป็นเลข7เห็นบ่ แม่นบ่ครับ ผู้ใด เฮาก็สิผีบ้าแล้วเนาะเอาใบไม้มาตีหวย บ่มีเลขซื้อจ้าสิว่าซี้แหล้ว 7074ใช่เหรอ เป็นเลข4บ่ เลข0ละมาแต่ดูข้างหลังเป็น1นะ อันนี้ข้างหลัง วายอยู่มันก็หล่นลงมาพี่น้อง เนี่ยเพิ่งหล่นนะครับ ใบมันเหลืองแล้วนะ เอากลับ ไป เอากลับนะครับใบนี้เอากลับ เราจะพาทุกท่านมาต่ออาจารย์ขอก่อนค่อยเอากลับขอแล้วครับขอแล้ว ตั้งจิตขอแล้วครับ
ให้เดิน
เหลือ 20% นะแบตผมอะ
แล้วก็มาบรรจบตรงนี้
แล้วก็มาบรรจบจนจุดเดิม
ซึ่งก็จะมีมะเดื่อตรงนี้
พอแล้ว
สาธุองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาแห่งเมืองพรหมกายโลกบัดนี้ลูกหลานได้น้อมนำเครื่องสักการะบรรณาการมาถวายขอพร ต่อองค์เจ้าปู่เจ้าย่าขออัญเชิญองค์พ่อปู่แม่ย่าได้เสด็จมารับเครื่องสักการะบรรณาการของลูกหลานพร้อมทั้งเมตตาประทานพรให้ลูกหลานณโอกาสบัดนี้ด้วย
เราแค่ถ่ายรูปก็ได้นะ
กราบพร้อมกัน
ใบไม้แล้วก็
ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กายวาจาจิตตัง อหังวันทา
มันมืด
นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิทุติยัมปี กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวีปูเชมิ อายังมหานาโค อิทิมัน
เรียบร้อยแล้วครับ ผมมาไว้อยู่บนนี้นะครับ อยู่บนคนขับ เสียงหาย หายบ่
ผมเอาไว้อยู่บนนี้นะครับ
ได้ยินแล้ว เสียงมาแล้ว เป็นเพราะบลูทูธ เป็นเพราะบลูทูธ เมื่อกี้มันเชื่อมกับบลูทูธ นี่ จุดประสงค์ของการมา
มารับความสิริมงคล
รับความเป็นสิริมงคล โอ้ย ผมว่าแม่นอันขุนแผน ว่าแม่นขุนช้างขุนแผน มาแล้ว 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 นะครับทุกคน ปิดไลฟ์สดไหม ปิดไลฟ์สดนะครับ ขออนุญาตปิดไลฟ์สด เพราะว่า
จะยิงยาวละ <laughs>
ขออนุญาตปิดไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าจะได้ยิงยาวแล้วก็มันจะได้เป็นคลิป
อืม
มันจะได้เป็นคลิปที่ว่าไว้ดูในคำชะโนดนะครับทุกคน ผมขออนุญาตปิดไลฟ์สด มันจะได้เป็นคลิปที่เอาไว้ดูสำหรับคำชะโนดนะครับ
มีเลขดังของที่นี่คือนี่นะ เลขดังที่เนี่ยออกมาแล้ว สามตัวออกมาแล้ว
เลขดังคำชะโนดเหรอ
อืม
เลขอะไร
อะไรวะ649
649 เลขดังคำชะโนด
เขาคุยเมาส์กันแม่ค้า
แม่ค่ะ เขาก็สิขายล๊อตเตอรี่เนาะ
ไม่เขาคุยเมาส์กันเขามาคุยกับแม่ค้าคนทั่วไปนี่แหละ
649
เป็นงวดแรกที่
เป็นงวดแรก
เปิด
อ๋อ เป็นงวดแรกที่เปิดให้
คนเข้ามา
คนเข้ามาไหว้นะครับ เป็นงวดแรกที่เปิดให้คนเข้ามาสักการะนะครับ งวดวันที่ 16 นี้ เป็นงวดแรก เพราะเขาเพิ่งเปิดวันที่ 2 ใช่ไหม
วันที่3ที่2ที่3เนี่ยแหละ
เพิ่งเปิดตอนต้นเดือน หลังล๊อตเตอรี่งวดที่แล้วออก
อืม
นะครับ งวดนี้เป็นงวดแรก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยว่า
มีลุ้นอะไรอย่างงี้อืม
มีลุ้น